สวัสดีครับ เพื่อนๆ เกษตรกรทุกท่าน วันนี้ดอกดินหยุดงานครับ ก็เลยพาเพื่อนๆ มาชมกองปุ๋ยหมักครับ ซึ่งดอกดินหมักอยู่ในคอกนี้นะครับ วัสดุที่มีนะครับ ก็จะมีแกลบดิบ แล้วก็พวกใบไม้ มูลสัตว์ทับข้างบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ๋ยหมัก ระยะเวลาหมักก็หลายเดือนแล้วครับ เกิน 6 เดือนแล้ว ซึ่งเฮาหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับ เอามากองซุมๆๆๆ ไว้นะครับ 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน ปีหนึ่งก็ได้นะครับ บ่เป็นหยัง ยิ่งนานประสิทธิภาพยิ่งดีนะครับ ใบไม้กิ่งไม้เล็กๆ น้อยๆ เศษหญ้าแห้ง เศษฟางแห้ง เฮามาหมักร่วมกันตรงนี้ ดอกดินนำไปใช้ในสวนนะครับ การที่เฮาเฮ็ดเกษตร ลดต้นทุนก็คือปุ๋ยหมักนี่เอง เพราะว่าจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ โน่นอยู่ในคอกนะครับ ผู้ผลิตปุ๋ยให้ดอกดิน ดอกดินก็เอามาหมัก ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ในการที่จะบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตดี พี่น้องในชุมชนหลายคนก็บอกว่า เอ้า กล้วยมันคืองามดีแท้ ใส่ปุ๋ยชนิดใด เฮ็ดจั่งใดมันคืองาม นี่แหละครับ ตัวที่ปรับปรุงดินดีที่สุด แล้วก็มีธาตุอาหารนะครับ ดอกดินก็นำมาหมัก ย่างนี่นุ่มเลยครับ นุ่ม เดี๋ยวจะงัดให้เบิ่งนะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็จะกลายเป็นดินหมดแล้ว เพื่อนๆ นะครับ ดินนี่บ่แม่นดินธรรมดานะครับ เป็นดินที่มีประสิทธิภาพ มีอินทรีย์วัตถุ มีมูลไส้เดือนนะครับ มูลไก่ ใบไม้แห้ง เศษหญ้าแห้งนะครับ เฮาสังเกตเบิ่งว่าวัชพืชเริ่มขึ้นนะครับ วัชพืชเริ่มขึ้นนี่ก็คือ ประสิทธิภาพนะครับ ของจุลินทรีย์ที่ย่อยซากพืช ซากสัตว์ ซากใบไม้นะครับ ตัวชี้วัดบ่งชี้อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วงนะครับ เนี่ย ถ้ากองปุ๋ยเฮาบ่ร้อนนะครับ เขาเริ่มย่อยสลาย เริ่มที่จะนำไปใช้ได้ ก็จะมีด้วงนะครับ แล้วก็ไส้เดือนนะครับ เนี่ยนะครับ ไส้เดือน ไส้เดือนจะเยอะมากนะครับ พร้อมกับด้วงนี่แหละ มีปัญหาบ่ด้วงนี่ ถามว่ามีปัญหาบ่ ดีอย่างเสียอย่างเลยครับ ด้วง ด้วงนี่ถ้าเกิดเป็นตัวแล้วก็จะเป็นด้วงแรดนะครับ ไปเจาะยอดมะพร้าว เจาะยอดอินทผลัมต่างๆ นะครับ ถ้าเฮาบ่อยากให้มี เฮาก็ใส่พวก ชีวภัณฑ์นะครับ เชื้อราที่กำจัดด้วง บ่แม่นเคมีเด้พี่น้อง เป็นเชื้อรานะครับ เฮาก็นำมาราดรดลงไปนะครับ เชื้อราเขาก็จะมาจับตัวด้วง เฮ็ดให้ตัวด้วงนี้ขยายพันธุ์บ่ได้นะครับ ตัดวงจรของตัวด้วงไปได้ในกองปุ๋ยหมักเฮา ถ้าเฮาบ่สนใจเรื่องเขาจะไปเจาะยอดมะพร้าวในชุมชนหรือว่าต้นมะพร้าวของเฮาเนี่ย เฮาก็บ่ต้องไปซีเรียส เฮาก็ปล่อยให้เขาอยู่ไปตามธรรมชาตินะครับ ตามวัฏจักรของเขา วงเวียนรอบของเขา ถามว่าหลายบ่ หลายครับ กองปุ๋ยหมักผมใส่เนี่ยบ่หมดนะครับ เนี่ย ด้วงนะครับ ด้วงจะเยอะมากนะครับ ตัวนี้แหละครับที่ไปเฮ็ดให้ยอดมะพร้าวของเฮานะครับ เป็นรอยๆนะครับ ประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องปุ๋ยหมัก พี่น้องบ่ใส่ก็จะบ่รู้นะครับ ถ้าพี่น้องเคยหมักใส่นะครับ ก็จะรู้ดีถึงประสิทธิภาพนะครับ เฮานำไปใช้ใส่ต้นพืชต้นผัก ต้นไม้ชนิดต่างๆ บำรุงดินนะครับ เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมีเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้จะดีกว่า ดีกว่าเพราะหยัง เพราะว่ามีจุลินทรีย์นะครับ มีอินทรีย์วัตถุเฮ็ดให้ดินเฮานุ่มนะครับ ถามว่าปุ๋ยเคมีมันก็ดีไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต้นพืชได้กินเร็ว นี่ก็ 7 มื้อถึง 15 มื้อต้นพืชถึงจะได้กิน ส่วนปุ๋ยเคมีนะครับ 2-3 มื้อก็ละลาย ต้นพืชก็ดูดซับเอาไปกินได้เร็วกว่ากัน นั่นแหละครับ คือหลักการที่ดอกดินนะครับนำมาใช้ในสวนเพื่อลดต้นทุน แถมยังเฮ็ดให้คุณภาพดินในสวนของเฮาดี มี pH ที่เหมาะสมในการปลูกต้นไม้หลายๆชนิดที่บ่มักดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เฮาก็เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังนี่แหละครับ ไปปรับดิน ปรับให้ดินแข็งดินดานนะครับ สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่ากองปุ๋ยหมักเฮาพร้อมใช้นะครับ ในปริมาณที่มากมายนะครับ ดอกดินหมักไปเป็นตันๆนะครับ เป็นตันๆ 2 ตันนะครับ ซึ่งผมเองก็บ่ได้เอาไปใช้ทีเดียว นำไปใช้ทีละนิดทีละหน่อย ตรงใดที่จะปลูกก็เอาไปหมักร่วมกันกับดินนะครับ ตรงที่จะปลูกต้นไม้ เฮาก็ไปคลุกเคล้า แล้วก็หมักไว้ ราดรสด้วยจุลินทรีย์ต่างๆ ที่ดอกดินหมักเอง น้ำหมักต่างๆ นะครับ ที่ผมหมักไว้ถ้าใช้ในสวน ถ้าเฮามีน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก ในการทำเกษตรของเฮาก็จะสะดวกสบายนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หวังว่าพี่น้องที่มีสัตว์เลี้ยงพวกงัวพวกควาย ถ้านำมาหมักแบบดอกดิน หรือว่าเอาไปกองไว้นะครับ ตามฮั้วตามสวน ว่าแต่มีดีเป็นดีนะครับ ดินสุดยอดอีหลีนะพี่น้อง ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งนะครับ บ่ต้องเชื่อดอกดินทั้งหมด เพียงแต่พี่น้องลองเบิ่งจักจุดหนึ่งสองจุดก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่คิดว่าอยากลองเฮ็ดเกษตรนะครับ ในพื้นที่น้อยๆ แคบๆ นะครับ งานหนึ่งครึ่งงานจังซี้ พ้อกันในคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ